นิยายเสียงเรื่อง สอนรักภรรยาวัยละอ่อน ผู้แต่งลูกปัด สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พอศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไม่อนุญาตให้คัดลอก หรือดัดแปลงเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่ เว้นแต่ได้รับการอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเท่านั้น คำโปรย เธอคือสาวใช้จอมเปิ่น ส่วนเขาคือเจ้านายขี้โมโห เพราะต้องอยู่ตามลำพังสองคนในบ้านหลังเดียวกัน ทำให้เธอและเขาตกเป็นของกันและกันโดยไม่ได้ตั้งใจ และใครจะไปคิดละว่า ความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวในคืนนั้น จะทำให้มีชีวิตน้อยๆมาเกิดในท้องของเธอ บทที่หนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะเจ้านาย เช้าวันอาทิตย์ แทนไทยยังคงนอนอยู่บนเตียงกว้าง เมื่อคืนกว่าจะเคลียร์งานเสร็จก็ตีสองแล้ว วันนี้เป็นวันหยุด เขาเลยตั้งใจว่าจะตื่นเที่ยง แต่ทว่าน้องสาวตัวดี ดันโทรมากวนตั้งแต่หกโมง ท้องฟ้ายังไม่ทันจะสว่างเลยด้วยซ้ำ มือใหญ่ควานไปตามใต้หมอน ดึงโทรศัพท์ออกมากดรับสาย ฮัลโหล โทรมาทำไมตั้งแต่เช้าเนี่ย เดี๋ยวสาไปหานะคะ ไม่ได้ วันนี้วันหยุด พี่จะตื่นเที่ยง ชายหนุ่มยืนยันเจตจำนงด้วยเสียงที่ชัดเจน แต่สายธารไม่สนใจที่จะฟังเลย ตอนเนี้ยพี่ก็ตื่นแล้วไม่ใช่หรือไง ก็เพราะเธอโทรมาปลุกนั่นแหละ เดี๋ยวจะหลับ ถ้าพ่อรู้ว่าพี่อะนอนกินบ้านกินเมืองอะต้องโมโหพี่แน่ๆ พี่โตแล้ว อายุสามสิบห้าแล้วนะ จะนอนทั้งวันก็ได้ ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วพี่ก็ทำงานจนถึงตีสอง นี่ร่างกายคนนะ ไม่ใช่เครื่องจักร จะได้ไม่รู้สึกเหนื่อยนะ ก็นี่ไงคะ เพราะสาเห็นว่าพี่เหนื่อยมาก ก็เลยจะหาสาวใช้ไปให้คนนึง จะได้คอยอำนวยความสะดวกให้พี่ไงคะ สาหวังดีนะเนี่ย เพราะรักและเป็นห่วงพี่ชาย ถึงได้ทุ่มเททำเพื่อพี่ขนาดนี้ ไม่ต้องเลย พี่ไม่ชอบความวุ่นวาย ปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด เขาเป็นประธานบริษัททีดี ธุรกิจด้านไอที รับสารงานต่อจากธาดาผู้เป็นพ่อที่ปลดเกษียณตัวเองไปแล้ว แม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งไปเมื่อสองปีก่อน มีเพียงพ่อที่ยังคงกระฉับกระเฉง มักจะพาผู้หญิงมากหน้าหลายตาเข้าบ้านมานอนด้วย ยังกับเปิดฮาเร็ม ด้วยความรำคาญ เขาจึงปลีกตัวมาอยู่บ้านหลังกระทัดรัดเพียงลำพัง ส่วนสายธารก็ไปอยู่หอพักใกล้มหาวิทยาลัย ไม่วุ่นวายหรอกค่ะ ใหม่เป็นคนเรียบร้อย สงบเสงี่ยมเจียมตัว รับรองว่าไม่ทำให้พี่ต้องรำคาญแน่นอน เสียงแจ๋วแจ๋วของน้องสาว ทำให้เขาหลุดจากภวังค์ความคิด ไม่ล่ะ พี่น่าจำเป็นต้องพึ่งพาใหม่นะ ดูรอบห้องพี่สิเป็นยังไงบ้าง ชายหนุ่มผงกหัวขึ้นมองรอบห้อง กางเกงบ็อกเซอร์ สองสามตัวที่ถอดเหวี่ยงไว้ตามพื้น ตะกร้าที่อัดแน่นด้วยเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซัก ข้าวของที่ระเนระนาดเพราะไม่มีเวลาทำความสะอาด ตอนอยู่บ้านใหญ่ มีคนรับใช้หลายคนคอยดูแลบ้านช่อง พอต้องมาอยู่คนเดียวตามลำพัง ก็เลยต้องจัดการทุกอย่างเอง แล้ววันๆเขาก็ทำแต่งาน เลยไม่มีเวลาปัดกวาดเช็ดถู จะจ้างคนรับใช้ เขาก็เป็นคนขี้รำคาญ จนไม่อยากให้ใครมาเพ่นพ่านในบ้านส่วนตัว เออ บ้านมันก็รกจริงๆนั่นแหละ เห็นไหมล่ะ บ้านชายโสดที่วันๆยุ่งอยู่กับการทำงานหาเงินน่ะ จะเอาเวลาที่ไหนมาทำความสะอาดบ้าน ถ้ามีเมียแล้วก็คงดี แต่เนี่ยไม่มีเมีย ข้าวเช้าก็ได้กินแค่ปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้ที่ซื้อตรงหน้าร้านปากซอย ช่างน่าสงสารท่านประธานจริงๆ หางเสียงเครือสะอื้นเล็กน้อย แต่ชายหนุ่มฟังออกว่าเสแสร้ง ใหม่เป็นเพื่อนของสาค่ะ สาวน้อยเรียบร้อยอ่อนหวาน ไม่ทำตัวน่าเบื่อเป็นภาระพี่แน่นอนค่ะ พอดีว่าใหม่เรียนจบปวสแล้ว แต่ยังหางานทำไม่ได้เลยค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย และใหม่ก็ต้องการหาเงินแบบด่วนด่วนด่วน สาสงสารค่ะ ใหม่เป็นคนดี ไม่น่าจะต้องตกระกำลำบากขนาดนั้นเลยอ่ะ สาก็เลย หญิงสาวยังพูดไม่ทันจบ แทนไทยก็ชิงขัดขึ้นซะก่อนว่า พอพอเลิกพูดได้แล้ว ก็ได้ แต่ถ้าวุ่นวายน่าเบื่อ พี่จะไล่ออกนะ ได้เลยค่ะ ขอเงินเดือนให้เพื่อนของสาเยอะๆหน่อยนะคะ ชายหนุ่มแค่นยิ้ม ได้สิ งั้นเดี๋ยวสาจะพาเพื่อนไปค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ อืม รับคำก่อนกดวางสายไป ฟุบหน้าลงที่หมอน เคลิ้มหลับต่อด้วยความอ่อนเพลีย เวลาสิบนาฬิกา มัสยาถือกระเป๋าเดินทางขนาดย่อมหนึ่งใบ ก้าวลงจากรถเก๋ง มองไปที่ตัวบ้านสองชั้นขนาดกระทัดรัดสีครีม ถึงจะไม่โอ่อ่าเหมือนคฤหาสน์ แต่ก็สะดวกสบายน่าอยู่ มองดูก็รู้ว่าเป็นบ้านคนรวย เธอก้มตัวลงมองเข้าไปทางประตูรถฝั่งตัวเองที่ยังไม่ได้ปิด มองสายธารแล้วถามย้ำ ใช่บ้านหลังนี้จริงหรอ จริงสิ เธอไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่ปลอดภัย ถึงจะอยู่สองคนกับพี่แทนก็ไม่เป็นปัญหาหรอก เขาไม่ชอบผู้หญิง ออกจะขี้รำคาญด้วยซ้ำ ฉันรู้จักนิสัยพี่แทนดี ว่าเขาน่ะไว้ใจได้ ถึงแนะนำให้เธอมาทำงานกับเขาไง สายธารที่สวมแว่นกันแดดสีชา ผมยาวดัดลอน แต่งหน้าสะสวย อยู่หลังพวงมาลัยรถ ได้พูดขึ้นอย่างมั่นใจ เธอทำงานให้สบายใจเถอะนะ ขอบใจนะ อ๋อ ระวังด้วยล่ะ ถึงเขาจะปลอดภัยต่อผู้หญิง แต่เขาก็ขี้โมโหนะ เธออย่าไปวุ่นวายทำอะไรให้เขารู้สึกว่ารำคาญ รู้ไหมอ่ะ ไม่งั้นนะ เขาไล่เธอออกแน่ และฉันก็จะช่วยอะไรเธอไม่ได้ด้วย โอเค เข้าใจแล้ว เอา นี่ กุญแจทุกห้องในบ้านหลังนี้ เป็นกุญแจสำรองน่ะ ฉันเอาไปปั๊มตั้งแต่วันก่อน ตอนที่คิดจะแนะนำให้เธอมาทำงานกับพี่แทน พูดพลางยื่นพวงลูกกุญแจที่มีตัวการ์ตูนเป็ดห้อยไว้ มัสยาเอื้อมมือรับไว้ ขอบใจจริงๆนะ ที่ช่วยฉันมีงาน ยินดีที่สุดจ้า สู้ๆนะเพื่อน เข้าไปได้เลย ฉันโทรบอกพี่แทนไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ มีเรียนภาคบ่าย จ้า มัสยาโบกมือให้ มองตามท้ายรถเก๋งสีดำคันหรู ที่แล่นหายไปจนลับจากสายตา สายธารยังคงเป็นเพื่อนที่ดี เธอรู้จักเพื่อนคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เธอได้ทุนมาเรียนโรงเรียนเอกชน สนิทสนมกับสายธารแม้ว่าฐานะจะแตกต่างกัน สายธารเคยชวนเธอไปเที่ยวที่บ้าน แต่เธอก็ปฏิเสธตลอด เพราะไม่กล้าไปบ้านเศรษฐี กลัวตัวเองจะไปทำอะไรปั้มๆเป๋อๆเข้าให้ ทั้งคู่จึงได้เจอกันแค่ที่โรงเรียนเท่านั้น หลังจากเรียนจบ เธอต่อปวสสาขาคอมพิวเตอร์ ส่วนสายธารเรียนต่อมหาวิทยาลัยสาขาการบริหาร เธอจึงเรียนจบก่อน ส่วนสายธารยังต้องเรียนอีกสองปี แล้วก็อาจจะต่อปริญญาโทด้วย มัสยารู้สึกประหม่า เมื่อต้องออกมาเผชิญโลกกว้าง ทำงานหลังจากเรียนจบ แม้ว่างานที่ทำจะไม่ตรงกับสิ่งที่เรียนมา แต่ขอให้ได้เงินและเป็นงานสุจริตเถอะ เธอทำได้หมดนั่นแหละ หญิงสาวเกาะรั้ว ตะโกนเรียกเขาจนคอแหบคอแห้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ เธอเริ่มร้อน เพราะแสงแดดที่แผดเผา หยดเหงื่อเกาะซึมที่ข้างขมับไหลย้อยลงมาตามแนวแก้ม เธอตัดสินใจใช้ลูกกุญแจไขประตูรั้ว ลองเปลี่ยนอยู่หลายดอก กว่าจะเปิดได้ ถือวิสาสะก้าวเข้าไปในอาณาเขตกว้างขวางอย่างกล้าๆกลัวๆ ไขกุญแจเข้าไปในตัวบ้าน เครื่องเรือนน้อยชิ้นแต่หรู ดูเหมือนแทนไทยจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เลยดูสะอาดสะอ้าน เขาคงเข้ามานอนในบ้านแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นกระมัง เจ้านายคะ มัสยาส่งเสียงเรียก เจ้านายขา ไม่มีเสียงตอบกลับมา เธอวางกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ที่กลางห้องโถง ก่อนจะเดินขึ้นชั้นสอง ผลักประตูห้องทุกห้องสำรวจ ไม่มีห้องไหนล็อกกลอนสักห้อง กระทั่งมาถึงห้องที่สองถัดจากบันได เธอผลักเข้าไป ห้องนี้ต่างจากทุกห้องที่เธอเห็นมา เพราะดูมีชีวิตชีวา แต่รกมาก เธอไล่สายตามองกางเกงบ็อกเซอร์ที่ถอดเปรี้ยตามพื้นอยู่หลายตัว ข้าวของระเกะระกะ เข็มขัดอยู่กลางห้อง ตะกร้าที่ใส่ผ้ายังไม่ได้ซักจนล้นออกมากองข้างนอก บนเตียงมีร่างสูงใหญ่เปลือยอก สวมกางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวนอนคว่ำหน้าอยู่ เจ้านายคะ เขายังคงนอนนิ่ง มือเรียวจึงคว้าหมับที่ไหล่หนา แล้วตะโกนกรอกหู หนูมารายงานตัวแล้วค่ะ แทนไทยสะดุ้งตื่น ผุดลุกนั่ง ดวงตาคู่คมเบิกโพรง ปัดมือเธอออก เธอเป็นใคร หนูชื่อมัสยาหรือไหมค่ะ มาเป็นสาวใช้ของเจ้านาย ตอบพี่นอบพี่เทา สาส่งเธอมาเหรอ ใช่ค่ะ ชายหนุ่มกวาดตามองทั่วร่างบาง เธอถักเปียสองข้าง ไม่แต่งหน้า แถมสวมแว่นอีก เสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้น ทำให้ดูเหมือนเด็กเฉมๆ หรือไม่ก็เด็กที่เคร่งตำราเรียนมากไป เป็นเพื่อนของสา งั้นคงอายุเท่าสาสินะ ค่ะ อายุสิบเก้า อ๋อ เด็กสาวขยับแว่นไปมา รู้สึกประหม่าอย่างบอกไม่ถูก ที่ต้องมายืนอยู่ตรงหน้าผู้ชายหนุ่มฉกรรจ์ เปลือยอกอวดมัดกล้ามตึงแน่น ใบหน้าหล่อเหลา ผมตัดสั้นยุ่งเหยิงนิดหน่อย เขาเป็นคนผิวสีแทน เธอมองว่าเขาเป็นคนที่เซ็กซี่มากเลยทีเดียว ท่อนขายาวแข็งแรง หน้าท้องที่มีแต่กล้ามเนื้อขึ้นเป็นลอน และกางเกงที่สวมนั้นสั้นและบางมาก จนเห็นบางอย่างได้อย่างชัดเจน มัสยาหันหน้าหนีแก้มแดงระเรื่อ เป็นอะไรของเธอ ประเปล่าค่ะ ตอบเสียงสั่น ร่างสูงลุกลงจากเตียง มาหยุดตรงหน้าเธอ มือแข็งแรงเชยคางมนให้แหงนเงยขึ้น พอเห็นสีชมพูเข้มที่แก้มสองข้าง เขาก็ถึงกับชะงัก เชอรี่ คะ เธอเอียงคอ งุนงง หนูชื่อไหมค่ะ แก้มของเธอเหมือนสีของเชอรี่เลย เด็กสาวหันขวับหนีไปทางอื่น ท่าทางประหม่านั้นทำให้คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน เป็นไร เออ ไม่มีอะไรค่ะ เธอไม่กล้ามองไปที่ส่วนกลางตัวของเขาเลยจริงๆ เขาไม่รู้เลยหรือไง ว่าทำให้คนที่เพิ่งแตกเนื้อสาวได้ไม่นานอย่างเธอ ใจเต้นระทึกแค่ไหน ถึงจะยังอ่อนเดียงสา แต่ก็ใช่ว่าจะไม่รู้เลยว่าคืออะไร เธอเคยเรียนมา พอจะรู้อยู่บ้าง ยิ่งเห็นท่าทีประดักประเดิด เขาก็ยิ่งแปลกใจ หน้าฉันมีอะไรติดงั้นเหรอ เปล่าค่ะ แต่ เออ หนูเป็นผู้หญิงนะคะ เจ้านายมายืนแข่งตรงหน้า มันก็ เออ เสียงขาดหายเอาเสียดื้อๆ พร้อมสีที่พวงแก้มที่แดงจัดกว่าเดิม เขารู้ได้ทันทีว่าเธอหมายถึงอะไร ก้มมองกางเกงก่อนอุทานลั่น เฮ้ย เยลามก กระโดดผลุงกลับขึ้นเตียง พร้อมดึงผ้าห่มมาคลุมท่อนล่าง คราวนี้คนที่หน้าแดงกลับเป็นเขาเสียเอง แถมยังจะแดงกว่าเธออีกด้วย หนูลามกที่ไหนกันคะ เจ้านายแข็งเองนะ เธอถือวิสาสะเข้ามาทำไม นี่มันที่ส่วนตัวของฉันนะ หนูเรียกแล้วแต่ไม่มีใครตอบนี่คะ ตอนแรกตะโกนเรียกอยู่หน้ารั้ว แทนไทยชะงัก ทำไมต้องตะโกน อ้าว ก็ตะโกนเรียกเจ้านายนะสิคะ เจ้านายจะได้รู้ว่าหนูมาแล้วอะ ฮะ คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน แล้วทำไมไม่กดกริ่ง เด็กสาวกระพริบตาปริบๆ ก่อนยกมือขยับแว่นไปมา กริ่ง เอ่อ อย่าบอกนะ ว่าไม่รู้จักกริ่ง เธอหน้าแดงอีกครั้ง หนูไม่เคยไปบ้านใครที่ดูหรูหรามาก่อนนี่คะ โอเค ฉันเข้าใจ เขาพยักหน้า แต่แววตาซ่อนความขบขันไว้ไม่มิด ดูเธอยังเด็กมากๆ ก็ดีเหมือนกัน เขาจะได้มีคนช่วยดูแลบ้าน ที่เธอเห็นเมื่อกี้ มันเป็นธรรมชาติของผู้ชาย ตื่นมาก็จะ เอ่อ <clears throat> กระแอมเล็กน้อย ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาอธิบายเรื่องแบบนี้ให้ใครฟัง แข็ง ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าฉันน่ะหื่นกับเธอหรอกนะ มันแค่แข็งทุกวันหลังตื่นนอนก็เท่านั้นเอง อธิบายจนลิ้นแทบพันกันเลยทีเดียว และนั่นก็ทำให้มัสยาหลุดขำ ขำอะไรของเธอ ไม่เห็นจะต้องรีบร้อนอธิบายขนาดนั้นเลยนี่คะ <laughs> เธอกระแอมเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อว่า การที่ผู้ชายแข็งหลังตื่นนอนน่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะพุ่งขึ้นสูงสุดช่วงหลังตื่นนอนตอนเช้าๆ มือเรียวจับแว่นขยับไปมา ถึงแม้ว่านี่จะเกือบเที่ยงแล้วก็ตาม แต่นั่นหมายความว่าเจ้านายมีสุขภาพแข็งแรงไงคะ เพราะฉะนั้นเจ้านายไม่ต้องเขินอายไปหรอกค่ะ ให้หนูเขินคนเดียวก็พอ เพราะหนูเป็นผู้หญิงแถมยังเวอร์จินด้วย แทนไทยตะลึง เขาจะอับอายมากขึ้นกว่าเดิม ก็เพราะได้ฟังเธอปลอบใจนี่แหละ อ่านมาจากตำราเรียนเหรอ อาจารย์สอนมาค่ะ ตอบพลางยิ้ม หนูเคยผ่านการเรียนวิชาสุขศึกษามานี่คะ เดี๋ยวหนูออกไปรอนอกห้องนะคะ เจ้านายเตรียมตัวก่อนเถอะค่ะ แล้วค่อยคุยกัน พูดจบ เธอก็เดินออกจากห้อง เขารีบดีดกายลุกอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็ว บ้าจริงๆ วันแรกที่ได้เจอกับสาวใช้เฉมๆคนนั้น เธอก็ได้มาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นซะแล้ว เขาไม่น่าใจอ่อนให้สายธารส่งใครมาอยู่ร่วมบ้านกับเขาเลยจริงๆ ให้ตายเถอะ บทที่สอง สาวใช้จอมเปิ่น ในเวลาต่อมา แทนไทยก็มานั่งอยู่บนโซฟาในห้องโถง โดยมีสาวน้อยตัวเล็ก นั่งพับเพียบอยู่บนพื้นใกล้ๆเท้า ชายหนุ่มขมวดคิ้วมองแล้วถามอย่างข้องใจ ไปนั่งทำไมตรงพื้น อ้าว ก็หนูเป็นสาวใช้นี่คะ จะให้ตีตัวเสมอเจ้านายได้ยังไง เธอตีตัวเสมอฉันตั้งแต่บุกเข้าไปถึงในห้องนอนแล้วล่ะ ขอโทษค่ะ นั่นครั้งแรกของหนู เขาฟังแล้วรู้สึกทะแม่งทะแม่งในหูยังบอกไม่ถูก ใช้คำว่าครั้งแรกนี่มันไม่ฟังแปลกๆไปหน่อยเหรอ ถ้าใจเจ้านายบริสุทธิ์คงไม่คิดลึกถึงขั้นนั้นหรอกค่ะ คำตอบของเธอทำให้เขาเข้าใจว่าเธอไม่โง่เลย ค่อนข้างฉลาดพอตัว น้อยครั้งจะได้เจอคนที่กล้าโต้ตอบกับเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขึ้นนั่งบนโซฟาก็ได้ ฉันไม่ใช่คนถือยศถือศักดิ์ ไม่เป็นไรค่ะ หนูจริงจังกับงานมาก ชายหนุ่มหรี่ตามอง เรามาทำความรู้จักเบื้องต้นกันก่อนดีกว่านะ ฉันชื่อแทนไทย อายุ สามสิบห้า ปี หนูชื่อมัสยา หรือไหม อายุ สิบเก้า ปีค่ะ เป็นเพื่อนกับสามานานหรือยัง ตั้งแต่สมัยมัธยมค่ะ เพิ่งมาแยกย้ายกันหลังเรียนจบม หก หนูต่อปวส ส่วนสาต่อปริญญาตรี เงินเดือนของเธอ ฉันให้เดือนละห้าหมื่น มัสยาเบิกตากว้าง ห้าหมื่นเชียวหรือคะ ตกใจอะไร ปกติหนูเห็นรุ่นพี่ที่จบปวส เงินเดือนสตาร์ทไม่เกินหมื่นห้านี่คะ แล้วไม่ชอบหรือไงที่จะได้เงินเยอะๆ มัสยาหลุบตาลงมองพื้น ชอบสิคะ ขอบคุณนะคะเจ้านาย หนูสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้เต็มความสามารถ เจ้านายสามารถใช้หนูได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะงานหนักงานยุ่งยาก หรือจะงานจุกจิกอย่างเช่นเกาหลัง หนูก็พร้อมจะทำให้นะ เพื่อไม่ให้เจ้านายรู้สึกว่าเสียเงินไม่คุ้มค่า แทนไทยยิ้มมุมปาก ยื่นมือให้ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะ เธอยื่นมือไปสัมผัสกับมือเขา ยินดีค่ะเจ้านาย วินาทีนั้นที่ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟอ่อนๆ แล่นปราดทั่วมือ แล้วขึ้นมาถึงหัวใจจนกระตุกวูบ เขาดึงมือออก ดวงตาคู่คมเบิกกว้างอย่างตื่นตะลึง และนั่นก็ทำให้เธอแปลกใจ เป็นอะไรไปหรือคะเจ้านาย เมื่อกี้ ว่าจะพูด แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ ตัดบทว่า ไม่มีอะไร ไปชงกาแฟให้ฉันหน่อย เอาแบบไม่หวานมากนะ ได้ค่ะเจ้านาย เด็กสาวลุกเข้าครัว เธอยังไม่คุ้นชินกับบ้านหลังนี้ ยังต้องเรียนรู้และสำรวจอีกเยอะ หายเข้าครัวไปได้ไม่นาน ก็โผล่หน้ามาถามเขาด้วยน้ำเสียงเจือนๆ กาแฟนี่ชงยังไงคะ ฮะ แค่กาแฟยังชงไม่เป็น คือหนูไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อนเลยค่ะ และก็ไม่เคยชงด้วย ถ้าเจ้านายจะกรุณา ช่วยสอนครั้งแรกให้หนูหน่อยได้ไหมคะ เอาอีกแล้ว ไอ้คำว่า ครั้งแรก ที่ออกจากปากเธอ มันฟังดูขัดหูชอบกล ชายหนุ่มลุกพรวดเข้าครัว หยิบแก้วมาหนึ่งใบ วางตรงเคาน์เตอร์ที่มีกาน้ำร้อนเสียบปลั๊กไว้ แล้วเริ่มสอนด้วยการ หยิบกาแฟสำเร็จรูปมาฉีกซองเทใส่แก้ว เติมน้ำร้อนพอประมาณ นำช้อนมาคนๆให้ละลาย เสร็จละ หืม ง่ายจัง เด็กสาวตาโต อยู่บ้านทำกินเองแบบง่ายๆก็พอ ไม่ต้องยุ่งยากซับซ้อน ไม่ต้องเติมหวานเติมอะไรเลย อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปก็พอ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นต่อไปก็ทำกับข้าวให้ฉันกินก็แล้วกัน ฉันยังไม่ได้กินมื้อกลางวันเลย ได้สิคะเจ้านาย เธอเปิดตู้เย็น พลางถามว่า เจ้านายอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อะไรก็ได้ งั้นทำแบบง่ายๆก่อน แล้วค่อยจัดหนักมื้อเย็นทีเดียว ดีไหมคะ ก็ได้ เด็กสาวเปิดช่องฟรีซ หยิบหมูออกมา แล้วคว้าผ้ากันเปื้อนสีฟ้าลายดอกไม้มาสวมทับชุด ก่อนจะรัดสายที่ด้านหลังแค่พอไม่ให้หลุดง่าย หนูจะทำไข่เจียวหมูสับนะคะ เจ้านายจะพอกินได้ไหม ได้ ชายหนุ่มทิ้งตัวลงนั่งตรงเก้าอี้ที่โต๊ะกลมมุมห้อง สายตามองบั้นท้ายของเธอเวลาขยับเดินไปมา พอรู้ตัวว่ามองอะไรอยู่ ก็เบือนหน้าหนีไปทางอื่นทันที แย่จริง เธอเพิ่งจะอายุสิบเก้าปี นี่เขาคิดอะไรอยู่วะ หนูทำได้แต่อาหารพื้นๆนะคะ เพราะทำกินเองอยู่ทุกวัน ถ้าเป็นอาหารที่ยากๆ หนูยังทำไม่เก่งค่ะ แต่จะพยายามฝึกมือเพื่อเจ้านายนะคะ ไม่เป็นไร รีบพูดอย่างรู้ทัน ฉันไม่อยากเป็นหนูทดลองชิมอาหารที่เธอหัดทำหรอกนะ เอาเป็นว่าทำเท่าที่เธอจะทำได้ก็พอ ค่ะ เจ้านายใจดีจัง เธอทำไข่เจียวอย่างชำนาญ สักพักก็ตักข้าวใส่จาน แล้วตักไข่ที่เป็นสีเหลืองนวลสวย วางบนข้าว มาให้เขาตรงหน้า ข้าวไข่เจียวหมูสับร้อนๆได้แล้วค่ะ กลิ่นหอมฉุย ทำให้เขาหิวจับใจ ตั้งแต่ออกจากบ้านใหญ่มา ชีวิตท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ ได้กินแต่ไข่ต้มกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บางทีก็ปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้หน้าปากซอย วันไหนว่างๆ ก็จะไปกินอาหารหรูๆตามร้านชื่อดัง แต่ส่วนมากจะไม่มีเวลาไปเพราะงานยุ่ง เหนื่อยจากงานก็อยากกลับบ้านแล้วนอนพัก เธอไม่กินด้วยกันเหรอ หนูเป็นสาวใช้นะคะ ไว้จะกินทีหลังเจ้านายค่ะ เขาตั้งท่าจะค้าน แต่สักพักก็เปลี่ยนใจ ตักข้าวเข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย อร่อยแฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าไข่เจียวอร่อย หนูเห็นผ้าในห้องนอนเจ้านายล้นตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปซักให้นะคะ อืม แทนไทยพยักหน้า เธอจึงหายออกจากครัว หลังจากกินข้าวเสร็จ ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังจากหลังบ้าน พอโผล่หน้าไปดู ก็เห็นมัสยานั่งยองๆอยู่ตรงหน้ากะละมังใบใหญ่สองใบ ที่มีน้ำเต็มอ่างหนึ่งใบ ส่วนอีกใบนั้นมีสายยางที่เปิดน้ำคาไว้ ทำอะไรน่ะ ถามทั้งๆที่พอจะเดาออก เด็กสาวยกมือดันแว่นแล้วฉีกยิ้มกว้าง ซักผ้าให้เจ้านายไงคะ เครื่องซักผ้าก็มี ทำไมไม่ใช้ ก็หนูไม่เคยใช้นี่คะ เด็กสาวหน้าซีดเผือด คือที่บ้านหนูไม่เคยมีเครื่องซักผ้า และหนูก็ใช้ซักมือด้วยตัวเองมาตลอดเลย ชุดสูทของฉันซักมือก็ถูกแล้ว แต่ผ้าอย่างอื่นเนี่ยใช้เครื่องปั่นเอาก็ได้ อีกหน่อยถ้าเป็นผ้าห่มผืนใหญ่ เธอจะซักด้วยมือไหวเหรอ ต่อให้ไหวแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าสะอาดแน่ เสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆด้วยความหงุดหงิด สายทานส่งคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไหมเขาได้ยังไงกัน นี่นะหรือสาวใช้ นอกจากต้องเสียเงินค่าจ้างแพงๆแล้ว ยังต้องมาสอนทำงานบ้านทุกอย่างอีก คือ เอ่อ คราวหน้าไม่รู้อะไรก็ดู YouTube สิ มีสอนหมดแหละ งานบ้านพวกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรด้วย โทรศัพท์หนูไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ โอ้โห แทนไทยขึ้นเสียงสูง นี่เธอไร้ประโยชน์ขนาดนี้เลยเหรอ เด็กสาวหน้าซีดกว่าเดิม ขอโทษค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของหนู อะไรๆก็อ้างคำว่าครั้งแรก ก่อนหน้าที่จะมาทำงานด้านนี้ เธอควรมีพื้นฐานบ้าง อย่างน้อยกาแฟก็ควรชงให้เป็น ดีนะที่เธอไม่ถามว่าวิธีเปิดแก๊สทำยังไง วิธีกวาดบ้านทำแบบไหน ขอโทษค่ะ ฉันน่ะอยากได้คนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระ ไม่ใช่คนที่จะมาเป็นภาระของฉัน เหมือนโดนลูกดอกอาบยาพิษปักคาอก เธอถึงกับเม้มปากแน่น มือสั่นระริก สะเทือนใจจนพูดไม่ออก จริงอย่างที่เขาพูดมานั่นแหละ เริ่มงานวันแรก เธอก็ทำไม่ได้เรื่อง ไม่คุ้มค่ากับเงินเดือนเลยสักนิด ไม่ว่าจะในสายตาพ่อแม่ หรือในสายตาเจ้านาย เธอก็คือภาระ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีงานที่เหมาะกับเธอมากกว่างานบ้านนะ ได้ยินเพียงเท่านี้ เธอก็รู้แล้วว่าโดนไล่ออกทางอ้อม ค่ะ เดี๋ยวฉันจะโทรคุยกับสา ถึงเธอจะเป็นเพื่อนสา และสาจะ confirm ว่าเธอดีมากแค่ไหน แต่สำหรับฉัน นอกจากจะเป็นคนดีแล้ว จะต้องทำงานให้เป็นด้วย ไม่งั้นจะจ้างมาทำไม แทนไทยดึงโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง กำลังจะกดโทรหาน้องสาว บังเอิญได้ยินเสียงโครมครามเสียก่อน พอหันไปดูก็เห็นมัสยาสะดุดกะละมังซักผ้าจนล้ม แว่นร่วงลงพื้น ทำอะไรของเธอน่ะ เขาเอ็ดเสียงเขียว เสื้อผ้าเธอเปียกปอนไปหมด หนูสะดุดกะละมังค่ะ คือหนูสายตาพร่าไปหน่อย พูดได้เพียงแค่นั้นก็เงียบไป ก้มหน้านิ่ง เธอนี่น่ารำคาญจริงๆเลยนะ มือใหญ่คว้าต้นแขนนุ่ม แล้วกระชากให้ลุกขึ้น จังหวะนั้นเองที่เขาได้เห็นใบหน้าเธออย่างแจ่มชัด แว่นหนาเตอะเมื่อร่วงหลุดไปแล้ว จึงเผยให้เห็นดวงตากลมโตหวานซึ้ง เป็นดวงตาที่สวยมาก สวยแบบที่เขาไม่เคยเห็นของใครจะสวยขนาดนี้มาก่อน ราวกับเก็บดวงดาวบนฟากฟ้ามารวมไว้ และที่ทำให้เขาใจกระตุกอย่างแรงก็คือ มีหยดน้ำใสๆเคลือบคลอในตาคู่นั้น นี่สินะ เหตุผลที่เธอสะดุดโน่นนี่จนหกล้ม เพราะเธอกำลังร้องไห้ หนูขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆค่ะ ที่ทำตัวน่ารำคาญ เดี๋ยวหนูหางานอื่นทำ เจ้านายไม่ต้องคิดมากนะคะ ทำงานอยู่ที่นี่แหละ คะ ชายหนุ่มก้มเก็บแว่นส่งให้ วันนี้วันแรกของเธอนี่ เรียนรู้งานให้เต็มที่ พรุ่งนี้เธอคงทำเป็นทุกอย่าง หมายความว่า ดวงตาคู่โตสว่างสดใส รับแว่นมาสวม ฉันไม่ไล่เธอออก เย้ ขอบคุณค่ะเจ้านาย เจ้านายหล่อที่สุดเลย เด็กสาวปรบมือ ในขณะที่เขาเมินไปทางอื่น หวังว่าการให้โอกาสเธอในครั้งนี้ จะไม่ใช่ว่าเขาทำผิดพลาดไปหรอกนะ